ตอนนี้ ผมจะพาท่านมาดูนะครับ ศิลปะ ของมันเป็นศิลปะของ ไทยเราหรือว่ามาจาก พม่าขึ้น
จะไทยใหญ่ไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่มันอยู่ตรงไหนล่ะไทยใหญ่
ไทยใหญ่มันก็มันเชียงตุงไง
เชียงตุงครับ
ลาย
นครเชียงตุงครับ
นครเชียงตุงอยู่ไหนฮะ แถว
มันก็
เลยเชียงรายไป700กว่ากิโลครับ
เชียงตุงแสดงว่าอยู่เขต พม่าบ่
อยู่เขตพม่า
ใช่ครับ ภาษาพม่า
ภาษา
แสดงว่าอันนี้มันเป็นผลงานมาจาก พม่า เอาลองเขียนแบบให้ดูหน่อยก่อน
โบราณ
<laughs> เขียนแบบ
ไอ้ลูกเปีย
นี่เอา
กันเลย
เพราะว่าจากนั้น ศิลปะของเชียงตุงเนาะ
ศิลปะของเชียงตุง
ที่เรามาทำงาน กี่เดือนแล้วเนี่ยอยู่นี้
2-3 เดือนนะครับ
2-3 เดือน
ครับผม
ส่วนมากงานฝีมือตัวนี้มันจะอยู่แถวภาคเหนือ
ฟังครับ
แล้วส่วนใหญ่พวกไหนเขามารับมาจ้างไป
มันก็คน ทั่วๆไปนั่นแหละครับ
ไม่ ของพม่าหรือว่าจีนประเทศเราได้ไปไหม
ประเทศลาว
ประเทศลาวยังครับ
ยังครับ
<laughs> อันนี้แสดงว่าครั้งแรกผมมาอยู่
ที่นี่ครั้งแรกครับ
ที่นี่ครั้งแรก
แถวเขตอีสาน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ มีวัด
ภาษา
ของอำเภอบ้านดุงอาสาพัฒนา มา โชว์ฝีมือเป็นแห่งแรก
ครับผม
ต่อไปสงสัยก็จะ ไปแถวกรุงเทพแล้วมั้ง
ขอเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> เอาเขียนไหนล่ะเขียนแบบ ให้ดูก่อน
โลเกียเลย
เอาเขียนแบบให้ดูก่อน
บอกกันแค่เลย
ขอดูเขียนแบบหน่อย มันจะได้ต่อกัน <laughs>
ต้อง
โอ้ต้อง กาวทาก่อน
ถ้าอาจารย์สั่งแล้ว ได้ตังค์เนี่ย
นี่คือแม่แบบ
เดี๋ยวไป
ตัวแรกเราต้องทากาวก่อน งานนี้เป็นงานที่ประหยัด ค่า ใช้ปูนออกแบบ <laughs> คือ เรามาดูที่ แกะกำลังแกะก็มี นี่ครับกำลังแกะ แล้วที่แกะเสร็จแล้ว ก็เป็นรูปร่างต่างๆ
ตัวนั้นตัวตีดอกครับ ตัวที่ทำอยู่นะ
ตัวนี้เป็นที่อย่างนั้นเนาะ ดาวข้างบน
ดูสุดฝีมือเลย
นี่ดอกสับมีกี่ดอกฮะ
นะ
ดอกสับ ตัวที่ตอกหรือสับ
ดอกสับ มีเยอะครับอันนี้เอามาไม่ครึ่ง
เพีย งนิดเดียว
มานิดเดียว
เป็นเหล็กแข็ง
เล็กแค่
นี่ราคาจ้างที่ เขาจ้างแพงที่สุดอยู่แถวไหนนี่ อยู่พม่าหรือว่า อยู่แถวไทยเรา
แพงที่สุดเหรอ
ที่ได้ราคาดี
มันก็เอาเหมือนกันนั่นแหละ แล้วฝั่งไหนถ้ามีคนมาจ้างก็เอาราคาเหมือนกัน
จะอยู่ บ้าน
ขึ้นอยู่ที่ขนาดนะครับขนาดใหญ่หรือว่ากว้าง ก็เอาเป็นเม็ด
เป็นเม็ดเอาเป็นเม็ดเอาแล้วแต่จะคุยกัน
มันอยู่ความกว้างความสูง <laughs> แล้วแต่จะคุยกัน <laughs> คิดยังไงเป็นตารางเมตร
ตารางเม็ด แล้วเคย
ความ ประมาณเท่าไหร่
ดูที่ติดก่อนแล้วมันจะเป็นแบบไหนแบบติดมันจะโค้งหรือมันจะตรง
โอ้แบบโค้งแบบตรงแบบเหลี่ยม
ต้อง ต้องดูอย่าง
ก็แล้วแต่
ครับผม
ที่เราจะสร้าง นับผลงานฝีมือ จุด ที่เรารับบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่แม่สายครับ
แม่สาย
ครับผม
อำเภอแม่สาย
อำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงราย
บ้านอะไร
บ้านหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านที่ทำ
หมู่บ้านอะไร
มีคนทำเยอะไหม หรือ
มีอยู่มี
มีกี่
สร้างมีหลายมีเยอะอยู่
เป็นหมู่บ้านของช่างเลยหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับคนแล้วแต่บ้านจะอยู่ไหนบ้านอยู่บ้านไหนก็มันก็มีที่นั่นทำที่นั่น แล้วแต่ บ้าน
เอาอะไรเขียนต่อ ดินสอหรือว่าสอสี
ใช่ครับ สิ่ง
โอ้เอาตัวนี้ตอกเลย
ครับ
ไม่ได้เอาดินสอเขียนบ่
ไม่เขียนครับ
เอาตอกเอาเลย
ตอกเลยครับ
ตอกเป็นรอยฮะ
ไม่ใช่เครื่องใช้แต่มือ
แผ่นนี้เป็นแผ่นโลเนาะ
ครับ ยังเหลือเยอะครับ วัดขนาดดู
ตอนที่เราเขียนเราอันนี้ขีดหรือว่าไงนี่ เอาเหล็กแหลมขีดบ่หรือว่าตอกเอา
เขียนเนี่ยครับ เขียนตัวนี้เหรอ เขียนตัวกระดาษนี่ต้องใช้ปากกา
โอ้
ที่สอง
นึกว่าจะเอาเหล็กอันนี้ขีด
ไม่ครับ
<laughs>
เนี่ยต้องถามพี่เขาเนี่ยพี่เขาเป็นคน
ทำมาถึงกี่ปีแล้วครับนี่
ประมาณ10 ปีกว่าแล้วครับ
ดู ผลงาน
กว่าแล้ว
<laughs> ดูผลงานที่ทำเสร็จแล้ว ครับตอนนี้เราไปดูกัน ที่ทำเสร็จเรียบร้อยประดับประดาตกแต่ง คือประดับตกแต่ง โบสถ์ วัดเป็นงานฝีมือ ของไทยใหญ่ ที่อยู่ฝั่ง พม่านะครับ นี่คือผลงาน ที่สร้างสรรค์จากฝีมือมาแล้ว แถวบ้านเราส่วนมากไม่ค่อยมี มีแต่แถว เขตทางภาคเหนือ สร้าง ให้กับศาลาหรือว่าโบสถ์ ไปดูมาชมนะครับว่าความสวยงาม ฝีมือ ศิลปะ อันนี้สร้าง แห่งแรก จะว่า ของภาคอีสานเลยก็ว่าได้ครับ อันนี้ที่วัด อาสาพัฒนา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี